องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยเครือข่ายชุมชนม้งพิษณุโลกจัดโครงการประเพณีปีใหม่ของชาวไทยภูเขาเผ่าม้งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายมนชัยวิวัฒนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยเครือข่ายชุมชนม้งพิษณุโลกจัดโครงการประเพณีปีใหม่ของชาวไทยภูเขาเผ่าม้งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขึ้นที่บ้านห้วยทรายเหนือตำบลห้วยเฮียอำเภอนครไทยจำนวนห้าหมู่บ้านและบ้านขุนน้ำคับตำบลบ่อภาคอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกจำนวนห้าหมู่บ้านรวมทั้งสองอำเภอจำนวนสิบหมู่บ้านทั้งนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นของชนเผ่าม้งรวมทั้งส่งเสริมรักษาวัฒนธรรมประเพณีของชุมชนปลูกฝังให้เด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปได้ตระหนักถึงคุณค่ารู้จักรักและหวงแหนประเพณีของตนเองการละเล่นกีฬาพื้นบ้านอันก่อให้เกิดความสามัคคีอันก่อให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะของชาวไทยภูเขาเผ่าม้งและยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอและจังหวัดให้แพร่หลายโดยภายในงานมีกิจกรรมการละเล่นพื้นบ้านเช่นการโยนลูกช่วงตามประเพณีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านการแข่งขันตีลูกข่างวิ่งเปี้ยว การแข่งขันชักกะเย่อและการแข่งขันยิงหน้าไม้การแสดงเต้นรำของเยาวชนกลุ่มแม่บ้านการประกวดเดินโชว์ชาวไทยภูเขาเผ่าม้งซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานคึกคักทีเดียวโดยเฉพาะบรรดาหนุ่มสาวที่ต้องไปเรียนและทำงานต่างจังหวัดจะได้มีโอกาสกลับมาร่วมงานปีใหม่ม้งกันอย่างอบอุ่น สำหรับปีใหม่ม้งนั้นจะตรงกับเดือนขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหนึ่งของทุกปีและเป็นเทศกาลที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อชาวม้งเพราะชาวเขาเผ่าม้งมีศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะชนเผ่าซึ่งมีกิจกรรมที่สำคัญคือการโยนลูกช่วงของหนุ่มสาวคนแก่คนเฒ่าได้ถือว่าเป็นการจับคู่โยนลูกช่วงเป็นการเลือกคู่โดยเฉพาะผู้หญิงเป็นฝ่ายมีสิทธิ์เลือกถ้าชอบคนไหนก็สามารถเลือกโยนกับคนนั้น ในวันขึ้นปีใหม่ชาวม้งก็จะต้องมีหมูไก่ธูปเทียนเซ่นไหว้บรรพบุรุษผู้ล่วงลับเพื่อขอพรด้วยปีนี้ก็ได้กำหนดการจัดงานปีใหม่ม้งจำนวนห้าวันคือตั้งแต่วันที่สิบสี่ถึงวันที่สิบแปดธันวาคมโดยในปีนี้ก็ได้มีการรณรงค์ชาวไทยภูเขาเผ่าม้งสวมชุดพื้นเมืองและชุดประจำเผ่าด้วย